But we have a whole new year left to end it off with a bang. We got a couple, well, how many minutes? So let's make sure, 2 minutes?
20 minutes. 20 minutes.
20 minutes. So let's make sure that everybody in the world can hear us. And let's celebrate and end it off with a bang, all right?
โอเค เย่เย่
เข้าใจนะ เข้าใจนะ
ทำไมยืนตาลอยกันหมดเลยล่ะคะ เอาพี่อยากให้พี่นิชคุณแปลให้ฟังหน่อย
พี่คุณแปล
니쿤 씨도 다들 팬들 보면서 이해했지? 다 대답이 없어요.
จ่ายตังค์มาจ่ายมาค่าแปล
ตังมา ไม่ใช่ว่า ล่ามก็ต้องจ่ายค่าล่าม
โอ้ยร้อน
ก็คือขอให้มีความสุขอะไรแบบนี้แหละ
ใช่
ใช่ค่ะ ปีนี้เหลืออีกแค่ 20 นาทีเอง
ใช่ เราจะได้ก้าวข้ามผ่านปี 2017 ไปพร้อมกันแล้วนะครับ และเขาก็มีความสุขด้วยอย่างที่บอก นี่เป็นการมาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งของเขาด้วย เพราะฉะนั้นนะฮะปีนี้ประทับใจนักจุนแน่นอนนะครับผม อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอเป็น DAY6 มั้งไหม DAY6 อยากได้ใคร
네, 이번에 는 우리 데이식스 분 들
DAY6 นะ DAY6 DAY6 ขอแบบทีละคนเลยดีกว่า
한 명씩 새해 인사 부탁드릴게요.
ทีละคนเลยทีละคนเลย
저희 DAY6 2017년 동안 정말 뜨겁게 사랑해 주셔서 너무너무 감사하고요. 그리고 2018년도 저희 DAY6 열심히 달릴 테니까 앞으로도 많이 기대해 주세요. 감사합니다.
คุณซอนจินบอกว่าปี 2017 นะคะ
ว่าอะไรครับเจ
ขอบคุณสำหรับความรักและความอบอุ่นที่ทุกคนให้มานะคะ
ครับ ครับ
2018 พวกเขาก็จะขยันทำงานมากเหมือนกัน ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยอย่าลืมรักพวกเขาแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะคะ
นี่ ให้อยู่แล้วว่าปีนี้ขยันปีหน้าขยันกว่านี้อีกจะมีเพลงใหม่มาฝากเราอีกแล้วนะฮะ
Happy New Year!
Happy New Year โอเคครับ เจเลยครับผม
제 시
네, 이번 연도 우리 같이 달려준 마이데이 여러분 감사합니다 하고
ขอบคุณแฟนของพวกเขามากๆจริงๆ
ครับผม
My Day นะคะ
내년에도 정말 우리가 준비를 많이 하고 있으니까 기대해 주시고 2018 Let's get it!
네 ปี 2018 เขาบอกไว้เลยว่าเขาเตรียมไว้เยอะ
นี่
แน่นๆนะคะ อยากให้ทุกคนติดตาม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในปีหน้านะครับผม เชิญต่อได้เลยครับ
영케이 씨
여러분들 덕분에 2017년이 너무나도 행복했고요. 그래서 2018년이 더욱더 기대됩니다.
คุณยังเคบอกว่าในปี 2017อะค่ะเขามีความสุขมากๆ
ว่าอะไรครับ
เพราะว่าความรักของทุกคน เขาบอกว่า
นี่ไง
2018 เขารอคอยมากๆ เพราะว่าเขารู้สึกดีอะ
นี่ เพราะฉะนั้นปีหน้าเราจะก้าวข้ามผ่านไปด้วยกันและดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับผม เชิญต่อได้เลยครับ
원필 씨.
2017년도에
네.
모두들 다들 너무 수고 많으셨고 이번 새해에는 좀 더 행복한 일이 많이 생기셨으면 좋겠고 웃을 일이 많이 생기셨으면 좋겠습니다.
คุณวอนพิลบอกว่าในปี 2017 เขาอยากขอบคุณทุกๆคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็เหนื่อยมาด้วยกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ปี 2018 เนี้ยอยากให้ทุกคนมีแต่ความสุขแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆ ที่ทุกคนหัวเราะด้วยกันได้
ครับ เยี่ยมไปเลยนะครับผม และคนสุดท้ายของเรา
네 도훈 씨.
어,
2017년 너무 행복한 한 해였고 절대 제 인생에서 잊지 못할 한 해였습니다. 그리고 2018년에는 더 멋있는 DAY6로 돌아오도록 하겠습니다. 우리 마이데이 짱! 너무 감사합니다 오늘.
ว่าไงว่าไงเจม
ปี 2017 เป็นปีที่เขามีความสุขมากๆเขาบอกว่าเป็นปีที่จะอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปอะค่ะปี 2018 เขาบอกว่าเขารอคอยที่จะเจอปี
ครับ ครับ
2018 มากๆ เขาบอกว่า My Day เนี่ยคือสุดยอดเลยแฟนคลับของพวก้เขานี่คือสุดยอดมากจริงๆ
โอ ย เอาได้ยินแบบนี้ตบมือสิครับรออะไรแล้ว ผ่าน Day 6 ไปแล้วตอนนี้มาที่ดีเจของเราบ้างดีกว่า
우리 DJ 두 분도
อยากเริ่มที่ใคร เอาขอเริ่มที่คาไมก่อนแล้วกันคาไม
네, 카마이 씨부터 새해 인사 부탁드릴게요.
새해를 이곳에서 보내게 돼서 정말 영광이고요.
네.
네, 평생 잊지 못할 추억 만들어주셔서 감사합니다.
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะที่ได้มีโอกาสมายืนบนเวทีนี้แล้วก็เจอทุกคนในวันนี้เขาบอกว่าจะเป็นวันที่เขาจะไม่มีวันลืมขอบคุณมากๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม ครับ แล้วเมื่อกี้เปิดเพลงมันมากสุดยอด
너무 노래 아까 틀어주셔서 너무 좋았다고.
สุดยอดสุดยอดและคนสุดท้ายที่ผมเพิ่งแลกไอจีกันไปนะครับดีเจโฮเค
오케이. 네, 새해 인사 부탁드릴게요.
항상 불러주셔서 감사하고
네.
제가 설 자리는 태국이라고
네.
감사합니다. ขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่าขอบคุณที่เรียกเขามาถึงประเทศไทยแบบนี้นะคะเขารู้สึกดีมากๆที่อยู่ในประเทศไทยทุกครั้งเลย
ขอบคุณครับด้วย ครับ
เขาขอบคุณมากๆทุกๆคนนะคะ
เรารู้สึกดีไหมโอเคมาอยู่กับเราวันนี้ โอ้โหเราก็ดี
여기 있는 분들도 와주셔서 너무 좋 대요.
เรารู้สึกดีมากนะครับแล้วเรากำลังจะก้าวข้ามผ่านไปเจอกับปี 2018 อย่างเต็มตัวกันแล้ว ถามศิลปินเขาหน่อยดีกว่าเขาอยากได้ของขวัญหรือ
갑자기 태국 노래가
ไอ้ เก่าดิ ที่นี่ Thai artist Thai artist เฮ้ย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 จริงๆเขาก็ได้ใส่ย่อเหมือนกันนะเขาบอกว่าเต้นเหมือนคนไทยเลยนี่เต้นเหมือนคนไทยเลย
완 전 태국 사 람처럼 춤을 잘 추시는데요, 제이 씨?
สุดยอดอ่ะถามเลยดีกว่า
เพลงแบบแย่งซีนมากเลยอ่ะ โหแบบ
จริงๆก็ออกมา
ไม่เต้นไม่ได้
우 리
ใส่
เลย
니크 선 배님께 서 뺏기셨다고 방금 춤 추셨는데 제이 씨한테 뺏겼대요.
ย่อใส่ย่อ เอางี้ดีกว่าถามหน่อยดีกว่าปีหน้าอยากได้ของขวัญอะไรจากแฟนๆชาวไทยกันบ้างเนาะ
2018년도에 팬들한테 받았으면 싶은 선물. 아, 이 런 거 꼭 받고 싶 다.
ถ้าเลือกได้ อยากได้อะไร
뭐가 있을까요?
ขอเริ่มจากดีเจของเราก่อนดีกว่า
이번 에는 여기 DJ분들이랑 먼저 시작할게요. 2018년도에 받고 싶은 거.
แค่ไมค์ก่อนเลย
아니면 일어났으면 좋 겠는 거.
โอเคโอเคก็ได้โอเคเตรียมตัวแล้วโอเค
어느 분?
โอเคโอเค sorry
네.
2018년도에도 계속 왔으면 좋겠어요, 태국에.
ของขวัญที่เขาอยากได้ก็คือไม่มีอะไรมาก เขาอยากได้โอกาสที่จะมาประเทศไทยบ่อยๆแบบนี้
ครับ อ้าวเหมือนเดิมนะครับพี่นิกครับ
그럼 다 우리 다 같 지 웃 사장님께 부탁드린다고.
พี่วุฒิ감사합니다
감사합니다.
감사합니다 พี่วุฒิ <laughs> อ้าวโอเค แล้วคาไมล่ะอยากจะได้ของขวัญอะไรจากแฟนๆชาวไทย
카마인 씨는 네, 원하는 선물이 뭐가 있을까요? 2018년도에?
이번 연도에 지금 이렇게 공연하면서 너무 좋은 추억들만 받은 것 같아서요.
네.
이번 연도에 한 번 더 제 친구 호케이랑 공연을 듀오로 하고 싶습니다. 네.
คุณคามายบอกว่าเนี่ยคือตอนนี้คือเขาอยู่ในประเทศไทยและเป็นครั้งแรกที่เขาได้มาประเทศไทยถูกไหมคะเขาบอกว่าอยากได้ของขวัญแบบที่ว่ามีโอกาสที่เขาได้แบบดูโอบนเวทีสองคนแล้วก็มีโอกาสมาไทยอีก
ยังไงจ๊ะ อ๋อเหรอ อ้าว อ้าวเพราะฉะนั้นโอกาสนั้นมาอีกแน่นอนเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับผม
ได้
อ้าวต่อไปขอเป็นเอ้าตามนั้นเลยนี่คุณขอเป็นนักชุนก่อนแล้วกัน
네, 이렇게 순 서대로 갈 게요. 네, 낙준 씨는 원하는 선물.
저요. I just want to see everybody happy and smiling. 그냥
그냥 행복한
That's the best gift for me.
นี่ขอแค่นี้เราก็ดีใจตายแล้วเนอะ
이 거 이 말만 이라도 지금 너무 행복해요.
อะไรจะหวานขนาดนี้ so sweet นะอยู่
<laughs> 너무 sweet하시네요.
ใช้ภาษาพัทยามากเลยกูนะฮะนิคุณเราเลือกใครต่อดีให้นิคุณเลือกดีกว่า
ไอ้ดีคุณโอเคฮะ
พี่คุณนั่นแหละ พี่คุณนั่นแหละ พี่คุณ พี่คุณนั่นแหละ
ให้เขาปิดท้ายแล้วกัน
โอเคโอเคโอเค
우리 DAY6 분들이 마지막으로 해주시고 그럼 우리 선배님께서 먼저 하시는 건가요?
เขาอยากให้ทุกคนเอา what is it, happy and smiling? เขาอยากให้ทุกคนมีความสุขนะฮะ แล้วก็อยากให้ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส ผมอยากให้ทุกคนรวยๆครับ
부자 되셨으면 좋겠다고 말씀해 주셨어요. 부자 되셨으면 좋겠다고 여기 있는 모든 분들이.
โซน VIP ถึงกับยกนิ้วเลยว่าเยี่ยมมันต้องงี้มันต้องงี้เรื่องเงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใครนะครับผมอ่ะขอบคุณมากนะครับเราก็อยากรวยเดซิกเลยเชิญเลย
감사 합니 다. DAY6 도 네.
사실 2017년에 저희 DAY6가 정말 받은 게 너무 많아서 2018년에는 그 받은 거를 돌려 드리고 싶어요.
네. 네. คุณซองจินบอกว่าในปี 2017อะความรักที่ทุกคนให้มามันยิ่งใหญ่มากๆ
ครับ
เขาบอกว่าปี
โอ้โห
2018 ขอเป็นปีที่เขาตอบแทนให้ทุกคนดีกว่า
เน่ไม่อยากรับอะไรแต่อยากจะให้มากกว่าอย่างงี้
많이 주고 싶다.
สุดยอด very good นะครับผม
네, 감사합 니다.
ต่อเลยครับมิสเตอร์เจ
J.
이번 연도에 우리가 여러분이랑 같이 행복했던 만큼 내년 에도 같이 똑같이 행복할 수 있었으면 좋겠습니다.
네. เจบอกว่าในปี 2017 เนี่ยพวกเราเนี่ยมีความสุขด้วยกันมากๆ ใช่ไหมคะปี 2018 ก็ขอให้เป็นแบบนั้นเหมือนกัน
ครับ ได้ดีแล้วก็ได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะฮะ
ค่ะ
เชิญต่อเลยครับ
네, 오케이 씨.
เที่ยวมาเหรอคะ
욕심을 조금 부려보자면 저희가 2017년도에
네.
저희 리더 형이 말한 것처럼 정말 많이 받았는데 그래서 저희는 정말 많이 돌려드릴 계획이에요.
네.
그렇지만 그것보다 사실 더 큰 사랑을 받고 싶어요.
ยังเคบอกว่าขอบอกตรงๆเลยดีกว่าเมื่อกี้พี่ซองจินบอกไปแล้วว่าความรักที่ทุกคนให้มามันยิ่งใหญ่มากๆ
ครับ
แล้วเราก็จะตอบแทนให้คืนทุกคนเหมือนกันแต่ก็ต้องขอความรักให้ทุกคนรักพวกเราเสมอไปแล้วก็มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
โอ้ย ถ้าจะหวานกันขนาดนี้แล้วก็ เดี๋ยวแม่ก็กระโดดจูบแล้วเลยล่ะ
너무 사랑해서 만날 때마다 확 껴안아서 뽀뽀해줄 수도 있다고.
โอ้โหเพื่อนบอกโหโหโหนะฮะเอาเชิญต่อเลยครับ
네, 원필 씨.
네. 저는 계속 저희들의 음악을 들어주시고 계속 관심 가져주는 것만으로도
네.
팬분들한테 받는 선물이라고 생각해서
네.
더 이상 뭐 할 건 없을 것 같고 그냥 저희가 계속해서 지금처럼 좋은 음악으로 좋은 공연으로 저희가 선물을 드려야 된다고 생각합니다.
네. 네. คุณวอลพิวบอกว่าแฟนคลับของเขาเนี่ย
ครับ